สุขสำบายดีสบายดี FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้า สำบายดียามแลงยามค่ำกา ตอนนี้ตาเว้นไก่จะตกดินเนาะป้าเม้าจะเดินทางไป เยี่ยม แม่ใหญ่คำ ไปถามข่าวเบิ่งเนาะจักเพิ่นเป็นจังได้ไปหาหมอว่าสั่นได้ยินข่าวว่าไปหาหมอ ไปสิไปเยี่ยมยามเบิ่งอาการของแม่ใหญ่คำเนาะเป็นแม่ ยายของน้องคอมเป็นแม่ยายของน้องคอมเนาะ ป้าเม้าสิพาไปเยี่ยมยามเบิ่งเพิ่นสิเป็นจังใดเนาะ ก่อนสิไปเยี่ยมยามก็เลยพาพี่น้องชมบรรยากาศตามทุ่งไฮ่ทุ่งนายามค่ำๆแลงๆหมอกควันเนาะตะเวนใกล้จะตกดิน กะงัวควายกะเขาลักเขาแรงโพด งัวกำลังเขาแรงเนาะ อยู่ในบริเวณเดิน ทุ่งนาใกล้ๆติดบ้านนาโมงนี่แหละเนาะทางเขาบ้านนาโมงนี่ล่ะ กันในขอบเขตบ้านนาโมง อันเก่าเนาะอันเก่าอันเดิมแต่ว่า มันก็เปลี่ยนไปอยู่เนาะเปลี่ยนจากได้โตเพื่องก็ ตายล่มลงไปแล้วเนาะ ล่มลงไปแล้วตอนนี้ อากาศก็ ฮ้อนหนาวๆ ฮ้อนๆหนาวๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะว่าใบไม้มันบางต้นก็หล่นบางต้นก็บ่ทันได้หล่นนะ บางต้นก็ป่ง อย่างเช่นว่าคือต้นดูกกนี่นะบ่ทันได้หล่น บ้านเมืองเขาหล่นจนเบิดแหละคือต้นโพในหนาเฮือนสาวแพงนะเริ่มป่งแล้วเนาะ แต่เพิ่นบ่ทันหล่นเพิ่นสิไปหล่นตอนใดบ่ฮู้ งัวกำลังเขาแรงแซวๆอยู่ เอาวันนี้มันจะค่ำเนาะป้าเม้าจะเดินทางไปพุ่นแหละเนาะบ้าน เดินทางไปบ้านผู้จักสิได้เก็บภาพหรือบ่ก็ยังบ่ฮู้เนาะอิงตามความสะดวกเนาะ เวลาไปฮอดลางเทื่อก็ค่ำมืดปืดตา ป้าเม้าต้องสละเวลาเนาะ แบ่งเวลา ลงวัดแน่ยิบผ้าแน่ ก็เลยสิไปตอนค่ำบัดนี้เนาะมันบ่มีเวลาเด้ ต้องหาเวลาไปซะนะ ผลอันน่ะที่แนมเห็นก็คือเฮือนปาลีเนาะแนมเห็นหัน เฮือนปาลี อันนี้ธงทั้งทิศเหนือเนาะของเฮือนปาลี เอาวันนี้จะเดินทางไปสะก่อนเนาะไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีอีกเทื่อนึงมาฮอดจอดถึงพอดี แนมไปเห็นสวนข้าวโพดเขียวๆอยู่ข้างทางเบื้องหันเนาะ มาฮอดเฮือนแม่คอมมี่แล้วได้เฮ็ดมาฝาก <laughs> ได้เฮ็ดมาฝากแม่คอม1 กิโลเฮ็ดนางฟ้า เฮ็ดก็ออกบ่หลายเนาะทยอยออก ทยอยออกเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อย โคนเชียงไห้อึกกระทึกอยู่เทิงบ่ ว้าย เสียงผู้เลอไห้นะฮะ เสียงผู้เลอน้องคอม น้องคอมเอ้ย มาเหาะตะเวนตกพอดี เสียงไห้สนั่นพันโพด เสียงหลานไห้สนั่นพันโพด มาหอดเฮือนหอดซาแล้ว
อืม
หลานก็ไห้อึกกระถึกหนึ่งน้องไข่
อืม
เป็นได้แม่
เออย่างได้อยู่น้ำเฮือนน้ำชานี่แล้ว จะได้พญะลงหลายเต็มตึง
พญาลาย
ไปกวดเลย
แม่จะเป็นอะไรแม่
เออ
จะเป็นอะไรเฮาบ่ทันหูอาการเจ้าใด จะเป็นหยังเจ้าจึงไปหาหมอนะ
โอ้ยนางก็ช้ำนี่แม่นอนแล้ว นอนเลยขึ้นมาจะปอกมะขามน่ะนอน กินข้าวกับบายน้ำตาล น้ำตาลนั่นก็ ขึ้นมาจากโรงเรียนเลย <coughs> แม่นางเงินเอาหายแม่บุ๊กเอาหายมาแล้วกินอยู่ตาราง ไปหาอาบน้ำเก็บดอกไม้แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็นอนกลางมุ้งนอน
อืม
มาถูเมื่อมาโลด อ้าวเจ็บอุ่มอุ่มอุ่มลงเลย คอมก็มาเอิญกินข้าวอยู่ดอกบอกไปตาไปกินข้าวกับปิ้งปลา กินรถกูบ่อยาก
บ่ลูกไปบ่ได้บ่
บ่แล้ว
โอ้หลุดเป็นลูกบ่ได้
เจ็บจังเจ็บเจียวเขาแดกใส่หัวใจมันเด้นางเลย
โอ้
นี่ยังเจ็บอุ่มๆอยู่
ยังเจ็บหุ่มๆอยู่
เบิ่ง หอดหัวเน่าเห็นแล้ว
ไปกวดหมอเพิ่นว่าเป็นหยังแหน่
หวาย คืนร่วมโลกแล้วลูกเอ้ย
ศูนย์รวมโลกโอ้ย
เออ
สร้างว่าบาดนี้
ก็ยังหลายดอก หลานใจก็โทรมาดู มาตาโทน
อืมไอ้ท้าก็โทรมาถามข่าวอยู่
เออสองเถื่อละเด้ อยู่โรงพยาบาลเขาก็โทรมา อืม เกิดไปคือของมืออื่นมันก็ยืมมืออยู่แล้วนางเลย ไปโลดที ก่อนโลดก็ได้นะ
ศูนย์รวมโลกว่าสันจักแม่นหยังหลายแนว
เนี่ยเต็มโต
โอ้ย
อืม
ถามเบิ่งอาการแม่ใหญ่เนาะสำเนกก็สิพักไว้ก่อน
อืมศูนย์รวมโลกคนนี้
พักกล้องไว้ก่อนเนาะ หลังจากที่มาแต่เฮือนแม่ขำเนาะหรือว่าแม่ยาย น้องคอม ป้าเม้าสิพาเบิ่งพาส้มยามเช้าๆอากาศเนาะอากาศสิดีๆแน่มื้อนี้ พอดีพอดีบ่ฮ้อนบ่หนาว ตื่นมา ก็เริ่มเข้าสู่เวียกงานเช่นเก่าเช่นเคย กิจวัตรประจำวันย่างมาถามเมืองจารคิด มื้อนี้เพิ่นสิไปซื้อปลา เพิ่นสิไปซื้อปลาแต่ <laughs> มีความคืบหน้าเปลี่ยนคันรถ <laughs> แต่ว่าบ่ทันพาเบิ่งเนาะคลิปนี้มาจอบๆเบิ่งซื่อๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปจังสิพาเบิ่งพาชม จังถามเพิ่นเนาะรายละเอียด อันนี้ป้าเม้าพาเบิ่งรอบๆยามเช้าเนาะ รอบๆยังรอบๆซอยเฮือนป้าเม้านี่ล่ะ มาเมื่อคืนนี่ก็ เดึก เดึกบ่ก็บ่เดึกเนาะแต่ว่ามันมืดมันเป็นป่าเนาะทางสิไปบ้านน้องสโน คุ้มน้องสโนนี่มัน ป่าห้วยสีเสียวๆแหน่แล้วเนาะ เสียวก็อดเอาอะเพราะว่ามันบ่ค่อยมีเวลากลางเว้นนี่ ไปตอนยามมื้อแลงกลับมาก็ เกือบ2 ทุ่มเนาะ เกือบ2 ทุ่มกลับมาฮอดเฮือนเมื่อคืน เบาใบเปิด น้ำใส่ทางมันไงเนาะ มันไงง่อง
ไงง่อง
ยายา
ไปดีเข่าซะลูก
ยาย่ามา
น้อง
ยาย่าเอ้ย
อย่ามาซื้อเฮ็ดสิลูก
ยาย่ามาซื้อหยังลูก ยาย่ามาซื้อเฮ็ดบ่
เขาเอิ้นนะลูก
อย่ามาซื้อเฮ็ด
เขาเอิ้นนั่นน่ะ
ยาย่ามาซื้อเฮ็ดบ่ โอ้ยเพิ่งเบิ่งเนี่ย <coughs> ชาวญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นเอ้ยบักฮามคือเงียบเมื่อคืน
จังหวะ
รับยาผัดบ่หายเฮ้ย
สักยาบ่ให้
มันให้แต่กลางเว้นเว้ย
ไอ้ดีเนาะ
แต่กลางเว้นเพิ่นให้ เออบักคำมาพัดเงียบ
จังได้จะมาบอกอ่ะ
เท่าหนึ่ง
โหแน่นี่เอาไปซักแต่หึงเลย
<laughs> ได้นอนเนาะ
อ้าวมันตอนมันไข่ตอนแรกนะเห็นบ่หายที่เป็นสาย
<coughs> เออ <coughs> ในลูกอ่อนนอนดึก
เห็ดสมกระแส
<laughs> เฮ็ดน่ะดอกใหญ่อันตีนใหญ่บ่แม่นดอกใหญ่ขาใหญ่ ยะยะหั่นนะ โอ้ย โอ้ย แม่นยังเด้ แม่นยังเด้หน้าบ่ทันล้างบ่มาหอบบ้านแหละ
ยังสิลูก
โอ้ย ผู้สาวหน้าบ่ช่วยน้องยาย่าหน้าบ่ช่วย
ตาตีอ่ะดิ
หน้าบ่ล้าง
ท่านช่วยนะสิลูก
ยาย่าหน้าบ่ล้าง
เห็นแม่ใหญ่มากเลยรีวมันนะแม่ใหญ่
หน้าบ่ล้างแล้วมากลางบ้านแล้ว คลิปนี้จะพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ซองป้าเม้าเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไป <laughs> ก็อวยใส่ให้พรเนาะ ทุกคนที่กระเบิงเขาส้มจงมีสุขภาพและห่างกายที่แข็งแรงเนาะ แม่ใหญ่คำก็ขอให้ แข็งแรงไวๆ เห็นหลานไปเจาะไปเยี่ยมกับ อยากให้ น้ำตาผ่านหน่วย น้ำตาเขาเบาอยากให้ เห็นหลานพยายป้าเมาก็เลยคุยไปเรื่องอื่นบ่ส่วนเพิ่นให้ แม่ค้อมเราให้ฟังว่าหลานสาวออกมาเมื่อน่ะสาวแพงออกไปให้ใส่หลานสาว เพิ่นคิดฮอดอันแม่ป้าเมาว่าซั่น คิดฮอดหลานเพิ่นคิดฮอดหลานสาวเพิ่น คิดไปแล้วเนาะเฒ่ามาห่างกายบ่แข็งแรง คิดฮอดความเก่าความหลังคิดฮอดอยู่นำกัน คิดไปแล้วก็ จิตแล้วก็คอยเงี่ยงแล้วก็ให้ เนาะ อ้าวพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี